สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง แรงฮักแรงศรัทธากับเด็กน้อยคนนี้นะคะพี่น้องก็ยังคงมีหนาแน่นอยู่คือเก่านะคะพี่น้องก่อนอื่นก็ขอว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ ให้บอกว่าอาญะคือเก่าพี่น้อง เปิดฤดูกาลผ่านไปหมาดๆนะคะเป็นงานแรกแหกหมานอยู่ที่กลุ่มมลาไสยเออตำบลกุมมะลาไสยอำเภอกุมมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นงานแรกแหกหมานที่บอกว่าเป็นที่น่าประทับใจนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการทำการแสดงผู้คนก็โอ้ยแน่นเอียดนะคะพี่น้องแรงฮักแรงศรัทธาของอีหลาน้อยนี่ยังคงมีเหมือนเดิมสำหรับพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้กับอีหลานะคะเอ่อถือว่าเป็นมื้อเปิดฤดูกาลที่ผ่านมานั่นก็โอ้ยพี่น้องเลยบอกว่าสุดยอดนะคะมาไล่เงินล้านนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าซุปตาน้อยนะต้องบอกว่าเอ่อเอิ้นว่าจั่งใดดีพี่น้องศิลปินเงินล้านนะคะบอกว่าสุดยอดสำหรับเรื่องราวของการขึ้นทำการแสดงนะคะพี่น้องอีหลาน้อยเฮาก็ปฏิบัติเหมือนเดิมนะคะพี่น้องก่อนที่จะขึ้นเวทีก็ขอพรจากแม่น้อยขอพรจากแม่นะคะพี่น้องแต่ว่าเห็นบอสโจก็ไปขอพรจากอ่าแม่นุชนะคะพี่น้องแม่นุชก็มานะคะประมาณนั้นนะคะแสดงว่าบอสโจเพิ่นพาไปเลาะอยู่หน้าเวทีนะคะพี่น้องไปยากกับพ่อใหญ่ยาวอยู่พุ่นน่ะนะคะเออเอาเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ไปนะคะพี่น้องแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องใส่ใจกับความปลอดภัยหลายขึ้นละเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นที่ที่เกิดเหตุนะคะคือกรมราชไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้องบอกว่าเอ่อผู้ฝ่ายปกครองเพิ่นก็เอาแน่นหนาอยู่นะคะพี่น้องดูแลก็เต็มที่นะคะในส่วนของอีหลาน้อยก็ไหว้หลังจากไหว้ขอพรจากแม่น้อยสอนนุชนะคะพี่น้องแม่นุชแล้วก็ไหว้ขอพรไหว้อ่าคายออกนะโอ้คุณย่าเอารถใหม่ไปใช้ประโยชน์แล้วเด้อพี่น้องเด้อเออคุณย่าก็สิดีใจเนาะโอ้ยยินดีนำคุณย่าเด้อสุขภาพแข็งแรงจังซี่ตลอดไปเด้อบาดนี้นะคะพี่น้องไปแล้วพี่น้องคำคูณสองนะคะพี่น้องเออบอกว่าประดับประดาสุดยอดนะคะสำหรับรถใหม่นะคะพี่น้องคุณย่าเองได้ออกงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อยินดีกับคุณย่าเด้อคุณย่าแข็งแรงสมบูรณ์กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะพี่น้องแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปเด้อคุณย่าเด้อนะคะเห็นรถซื้อก็ดีใจเด้อพี่น้องเออดีใจนำคุณย่าดีใจนำบอสโจนะคะพี่น้องเออบุญสัมพันธ์นะคะพี่น้องก็ได้มาพบพ้อกันได้ฮู้จักมักจีกันได้มีโอกาสได้เข้ามารู้จักกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงรู้จักบอสโจนะคะได้มีโอกาสได้แนะนำสิ่งดีๆให้กันนะคะคุณย่าเองก็ได้แข็งแรงขึ้นมาย้อนได้มีหมอดีนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้บอกต่อกันไปนะคะเพชรเองก็ภูมิใจนะคะที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือนะคะ ก็บอกว่าปลดทุกข์นะคะแก้ทุกข์แก้โศกให้กันนะคะในเรื่องราวของคุณย่าบ่สำบายนะคะพี่น้องก็ได้ แนะนำให้ไปหาหมอดีหมอเก่งทางจังหวัดอุดรนี่แหละนะคะพี่น้องเอาตามนั้นนะคะพี่น้องส่วนอีหลาน้อยเองนะคะพี่น้องคุณทำการแสดงในรอบนี้นะคะก็เห็นจะมีปัญหาอยู่เล็กน้อยสำหรับมือเปิดฤดูกาลพี่น้องอีหลาน้อยเฮาเก่งเด้พี่น้อง เนาะ ขาพลิกพี่น้องเอ้ยรองเท้าผ้าพลิก พี่น้องเบิ่งรองเท้าศิลปินแต่ละผู้ละคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่รู้ว่าวงอื่นเพิ่นสิเป็นแนวใดแต่ว่าสำหรับวงนี้เบิ่งพี่น้อง อีหลาน้อยเอา ช่วงก่อนสิขึ้นเวทีให้อีหลาน้อยถือรองเท้านะนี่คือรองเท้าที่ใส่อยู่เป็นประจำบ่ว่าจะเป็นถือ ก็คือใส่อยู่ประมาณนี้นะคะถือว่าเป็นรองเท้าที่ขนาดประมาณเจ็ดนิ้วนะคะพี่น้องใส่ขึ้นเวทีสำหรับมือขึ้นเปิดฤดูกาล อีหลาน้อยลงบันไดพลาดผิดผิดจังหวะท่าใดบ่รู้พี่น้องขาพลิกพี่น้องเอ้ยรองเท้าผ้าปีนพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยให้บอกว่ามันสิเตี้ยซะมื้อเถิงเนาะรองเท้าเจ็ดนิ้วแหมพี่น้องเออ อีหลาน้อยถามว่าเจ็บบ่บอกว่าเจ็บพี่น้อง เจ็บเลยล่ะนะคะดีว่ามีน้องน้องหญิงหญิงนะคะพี่น้องที่อยู่ใกล้คอยประคองน้อง นะคะได้ประคองประคองไว้อย่างน้อยก็ซอยได้หลายเปอร์เซ็นต์ละเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นเรื่องราวของการยั้งบ่ให้ล้มได้นะ สุดยอดแล้วนะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้โซว่าสิผ่อนสิคลายถามว่าตอนนี้นะค่อยสังเกตเบิ่งดีๆอีหลาน้อยยังคงเจ็บอยู่เด้พี่น้อง แต่ก็กัดฟันสู้เด้พยายามบ่ลงน้ำหนักข้างที่เจ็บหลายตามที่เบิ่งนะคะพี่น้องเอาเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยเด้ออีหลาเอ้ยนะคะถือว่าจังใดก็ให้ระมัดระวังนะคะในส่วนนี้นะคะ ให้บอกว่าสุดยอด มันเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นหลังจากอีหลาน้อยได้ขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว มาขึ้นเอิ้นว่ามาขึ้นเอ่อเอิ้นว่ามาขึ้นฉากพี่น้อง ช่วงขึ้นฉากนะคะอีหลาน้อยเฮาก้าวพลาด นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่อยากจะบอกต่อกันไปนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะห่วงใยศิลปินผู้หญิงนะคะศิลปินสาวๆนะคะที่ต้องใส่รองเท้าสูง สูงอีหลีเอาหรอพี่น้องเอ้ยธรรมดา พ่อพ่อแม่แม่โทโดยทั่วไปนะบ่มีผู้ใดสิไปได้ใส่ปานนั้นดอกพี่น้องอีหลีแต่ว่าเป็นศิลปินน่ะ เนาะเว้าเรื่องเจ็ดนิ้วนี่ไอ้เพิ่นเองก็จะเป็นสาวก็เคยใส่ดอกว่าโอ้ยมันสูงอีหลีพี่น้องเอ้ยใส่แล้วดูปราดเปรียวเลยเด้เออ เออแต่ว่ามันสูงมากหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่สามารถที่จะให้เจ้าของต้องประคองเจ้าของอย่างขนาด สำหรับเจ็ดนิ้วนี่ว่าต่อไปไอ้เพื่อนเองเคยใส่เทื่อเดียวพี่น้องเอ้ยออกไปไปงานแต่งเขาเจ้าเออเกือบเสมอแม่นนั่นล่ะเนาะพี่น้องบอกว่า ระวังอย่างที่สุดแต่ช่วงนั้นก็คือใส่ดูอยู่ก็ใส่ห้านิ้วใส่ ใกล้เคียงนะคะพี่น้องแต่ว่าเจ็ดนิ้วนี่บ่ได้ใส่ดูดอกเนาะอันนี้ก็คือบอกว่าให้พึงระวัง นะต้องเป็นเรื่องเล่าของการห่วงใยกันแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องราวของการได้รับมาลัยเออโอ้ยดอยข้ามไปหลายช็อตเลยเนาะพี่น้องเนาะช่วงขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็มีการได้รับมาลัย มาลัยที่ใหญ่ที่สุดก็คือเห็นจะเป็นมาลัยของคุณพ่อกานต์ชัยนะคะพี่น้องหรือมาลัยอ่ายายไลไลฟ์สดนะคะพี่น้องโอ้ยบอกว่า สุดยอดนะคะพ่อพ่อแม่แม่เอิ่นว่าพ่อพ่อแม่แม่ทาง เอ่อ พลังเงียบนะคะพี่น้องจัดหนักจัดเต็มให้อีหลาน้อยเฮาหนึ่งล้านคะแนนหลังจากนั้นปะปายบวกรวมกันแล้วก็จะประมาณสองล้านได้ประมาณนั้นแต่เพิ่นบ่ได้เว้าถึงเรื่องราวของตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะเอาแต่ของพ่อกานต์ชัยกับพ่อนั่นล่ะเนาะพี่น้องหนึ่งล้านคะแนนหลาน้อยเองก็ได้มาขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนโอ้ยพี่น้องเอ้ยยาวเหยียดบ่ต้องอ่านดอกพี่น้องนะคะอีหลาน้อยก็ขอบคุณครบถ้วนหมดสุผู้สุคนนั่นล่ะเยอะแยะมากมายอีหลีนะคะขอบคุณสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้เฮงๆปังๆสุผู้สุคน
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ